ต้องมาวิเคราะห์ตัวเองและเข้าใจว่ารากเหง้าปัญหาที่แท้จริงที่ทำให้เรานอนไม่หลับอะมันคืออะไร ส่วนใหญ่ทุกคนก็จะตอบทันทีเลยอ้าวกังวลเครียดเครียดเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องเพื่อนเรื่องความรัก เพราะฉะนั้นเนี่ยเปลี่ยนเปลี่ยนพฤติกรรมคือเปลี่ยนวิธีคิดลบๆตรงนี้นะคะที่เราสร้างมันขึ้นมาเองนะคะเรื่องแรกเลยนะคะเราต้องสำรวจตัวเองก่อนว่าเราเนี่ยเครียดเพราะอะไรถ้าเราวิเคราะห์ตรงนี้ได้ตรงประเด็นนะคะเราจะแก้ไขตัวเองได้ง่ายมากขึ้นเลยนะคะวิธีแก้ง่ายๆเลยนะคะเอาเรื่องเนี่ยนะคะที่เราชอบคิดลบๆเนี่ยมาคิดตอนกลางวันเลยถ้าเรารู้ตัวว่าเราชอบเอาเรื่องพวกนี้ไปคิดตอนกลางคืนก่อนนอนเนี่ยหัวถึงหมอนปุ๊บชอบคิดเรื่องพวกนี้เอามาคิดตอนกลางวันเลยค่ะจัดเวลาให้ตัวเองเลยว่าโอเคตอนสามโมงนั่งกินน้ำส้มคิดไปเลยนะคะเรื่องที่เราปวดหัวเอามาแก้ปัญหาให้จบเลย พอตอนกลางคืนนอนปุ๊บเนี่ยปิดให้หมดเลยค่ะมือถือคอมทุกอย่างปิดตายเลยเหมือนตัวเองอ่ะเป็นคอมพิวเตอร์นะคะกดปิดนะคะ shut down completely shut down เลยนะคะห้ามคิดเลยนะคะถ้ามันยังแวบเข้ามาในสมองอีกเนี่ย ก็พยายามคิดให้มันเป็นบวกไว้เลยนะคะทุกอย่างสามารถเปลี่ยนเป็นบวกได้หมดเลยนะคะเช่นถ้าสมมุติว่าโดนโกงมาก็บอกโอเคดีแล้วที่โกงไปนะคะเงินที่โกงไปนั้นน่ะมันจะเป็นของเราให้มันกลับมานะคะในรูปแบบอื่นและอีกอันนึงที่เป็นทริคที่แทมใช้ประจำเลยเนี่ยคือเปลี่ยนให้มันเป็นหมวดกตัญญูค่ะขอบคุณทุกอย่างที่เกิดขึ้นนะคะเช่นสมมุติโดนแฟนทิ้งอะขอบคุณที่ทิ้งเรานะคะทำให้เราได้มีอิสระนะคะให้เราได้โฟกัสกับงานให้เราได้ไปมีโอกาสเจอคนใหม่ที่ดีกว่านะคะสำหรับแทมเองเนี่ยเคยโดนโกงมาเยอะนะคะแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยเราให้พรคนที่โกงเราไปนะคะเรากลายเป็นว่าไปได้อะไรที่ มันดีนะคะอยู่ๆก็ฟ้าส่งมาเลยนะคะว่ามันได้ประหยัดไปมันได้เงินตรงนั้นคืนในรูปแบบอื่นๆนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเปลี่ยนนะคะให้มันเป็นหมวดกตัญญูและคิดให้มันบวกเข้าไว้นะคะทุกอย่างเลยไม่รู้จะขอบคุณอะไรเนี่ยทำแนะนำเลยว่าขอบคุณร่างกายตัวเองปอดสมองหัวใจแขนขาที่ยังทำงานได้ปกตินะคะมีสุขภาพที่ดีเนี่ยทำให้เรามีทุกอย่างได้เลยค่ะสร้างได้ทุกอย่าง